ค่ะคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับส้มโอปูโกของดีอำเภอยะรัง ซึ่งเป็นผลไม้ จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดปัตตานี มีรสชาติอร่อยหวานฉ่ำและมีคุณประโยชน์มากมาย นอกจากนี้ยังมีการมีส่วนร่วมต่างๆของส้มโอไปแปรรูปเป็นอาหารเมนูต่างๆ เพื่อเพิ่มมูลค่าเพิ่มค่ะ และก็เป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับเกษตรกรในพื้นที่ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับชมได้จากรายงานค่ะ
ส้มโอหนึ่งในผลไม้ไทยที่มีการส่งออกไปยังหลายประเทศ เนื่องจากมีรสชาติที่อร่อย รับประทานง่าย แถมยังมีคุณประโยชน์มากมายต่อร่างกาย จึงได้รับความนิยมและเป็นที่ต้องการของผู้บริโภค ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเมาะมาวี อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี ได้เห็นโอกาสที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ด้วยการส่งเสริมให้มีการปลูกส้มโอสายพันธุ์ปูโก ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีการปลูกในพื้นที่อำเภอยะรังมาตั้งแต่อดีต และยังเป็นผลไม้ จี ไอ สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดปัตตานีอีกด้วย
ส้มโอปูโกเป็นผลไม้ จี ไอ ของจังหวัดปัตตานี ก็เลยทางอบตก็ส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรที่นี่ ปลูกปลูกเป็นอาชีพเสริม แล้วก็เป็นบางทีก็เป็นอาชีพหลักของชาวบ้านเกษตรกรของตำบลเมาะมาวีสองข้างทางนี้ ส่วนมากเขาปลูกเพื่อกินปลูกเพื่อขาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปรับซื้อจากชาวบ้านอีกหลาย ๆ พื้นที่ก็มาขายริมข้างทางพอเข้าพื้นที่ตำบลเมาะมาวีแล้วสองข้างทางโดยเฉพาะหมู่สามจะมีการขายส้มโอสองริมทางเยอะมาก ใส่พันธุ์ปูโก รุ่นใหม่นี้เขาเอาไปเปลี่ยนเป็นทับทิมสยาม ที่จริงแล้วเป็นส้มปูโกของแท้ของตำบลเมาะมาวีครับสีจะ แดง ชมพูอมชมพูแล้วก็มันจะหวานฉ่ำแปลงนี้เป็นแปลงตัวอย่างของอบตเมาะมาวีที่ทำเพื่อ เพื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ได้ดูแลแล้วก็ เป็นการเรียนรู้ด้วยของ พื้นที่ของเกษตรกรที่นี่ครับ
โดยทางอบต.เมาะมาวีได้นำที่ดินของอบต.จำนวนเจ็ดไร่มาทำเป็นศูนย์สาธิตแหล่งเรียนรู้การปลูกส้มโอปูโกให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ได้เรียนรู้วิธีการปลูกส้มโอปูโก ด้วยแนวทางเกษตรอินทรีย์ที่เน้นเรื่องความปลอดภัยของผู้บริโภค และยังสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรสามารถยึดเป็นอาชีพหลักได้ ซึ่งความเป็นมาของส้มโอปูโก เดิมเป็นส้มโอที่มาจากเมืองจีน ในสมัยอดีตมีพ่อค้าชาวจีนนำมาขายตามตลาดเมืองยะลาและปัตตานี โดยจะมีการประทับตราเป็นภาษาจีนบนส้มโอ ทำให้ชาวบ้านเรียกส้มโอนี้ว่า ส้มโอปูโก แปลมาจากคำว่าประทับตราที่เป็นภาษามลายู ส่วนลักษณะเด่นของส้มโอสายพันธุ์นี้ คือมีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยว เนื้อแน่น สีแดงอมชมพู ทั้งยังเป็นต้นกำเนิดของส้มโอสายพันธุ์ทับทิมสยามที่หลายคนรู้จัก และที่สำคัญเป็นพืชที่ปลูกง่าย ทนแดดทนฝน และยังสามารถเก็บได้หลายเดือน นอกจากจะมีแหล่งเรียนรู้การปลูกส้มโอปูโกให้กับเกษตรกรแล้ว ทางอบต.เมาะมาวียังได้ยกระดับส้มโอในพื้นที่มาแปรรูปเป็นเมนูอาหารที่เลิศรส โดยกลุ่มสตรีตำบลเมาะมาวีได้รังสรรค์เมนูอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเปลือกส้มโอเชื่อม ส้มโอแก้ว ส่วนเมนูเด็ดของที่นี่ก็คือยำส้มโอ ที่นำเนื้อส้มโอมาปรุงกับน้ำยำและส่วนผสมต่างๆ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสิร์ฟเป็นเมนูยำส้มโอที่ใครได้ลองรับรองว่าจะติดใจ
ในตำบลหม้อวีเราเนี่ยมีส้มโอเยอะและก็มีตลอด ตลอดปีฮะแล้วก็ คิดกันว่าส้มโอเราถ้าเกิดว่าอันไหนที่ลูกสวยๆเราก็ส่งออกได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกที่ว่า ลูกที่ว่าไม่สามารถที่ว่ามีราคานะมันตกเกรดหน่อยนึงเราก็เอามาเปลือกมาแปรรูปเป็นของผลิตภัณฑ์ชุมชนในในด้านของแปรรูปเป็นอาหารดีใจและก็ภูมิใจที่พวกเราได้ มี โครงการดีๆและก็มีกลุ่มเยาวชนร่วมร่วมร่วมทีมงานกับพวกเราและก็ได้มีโอกาส เอานำสิ่งของในชุมชนตัวเองมาแปรรูปมาสร้างมูลค่าชุมชุมชนของเราอ่ะและก็ ทีมงานของสตรี มีงานทำและก็มีรายได้เข้ามาช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวของตนเอง
การส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรจากศูนย์สาธิตแหล่งเรียนรู้การปลูกส้มโอปูโกแห่งนี้ จะทำให้เกษตรกรสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในชีวิตจริง ช่วยสร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ต่อไปในวันข้างหน้า และยังเป็นการเพิ่มมูลค่าของที่มีอยู่ในชุมชน ตลอดจนยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืน ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดปัตตานี